โอเค ทุกคนได้ยินเปล่า ก็ไม่สงไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมถึงมาถ่ายแบบนี้นะทุกคน ก็คือ อ่า driving empire คือผม เครื่องนี้มันไม่สามารถถ่ายได้นะ ก็เลยต้อง ลงทุนนิดนึงอะนะ ทุกคนต้องลงทุนนิดนึง ก็เลยทำอย่างเงี้ยทุกคน เพราะไม่งั้นมันถ่ายไม่ได้นะทุกคน อืม ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวรถ เอ่อ อะไรวะ เอ่อ Chevrolet Corvette zr one ปีสองพันสิบเก้า เอ้ย ปีสองพันเก้านะทุกคน ก็คันนี้ผมว่าดีไซน์สวยดีก็เลยเอามาหยิบมารีวิวก่อนนะ ก็มันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ประมาณตอนตีหนึ่งอะ <laughs> ตอนตอนนั้นผมยังไม่นอนนะ นี่นี่อยู่ฟาร์มตังอยู่ เนี่ยนะทุกคนก็รถจะประมาณนี้นะ เนี่ยรถจะประมาณนี้ ส่วนเครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องแบบ อ่า อะไรวะ วี แปด ไอ้นี่ด้วย เออ มี มี มีเทอร์โบด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้สีขาวๆเนี่ย ใช่ป่ะ อยู่ตรงนั้นนะ ใช่ป่ะ ใช่มั้ง ไม่ ไม่รู้ว่าจำ จำเครื่องมันไม่ได้ละ ก็คือผม อ้าว ใครโทรมาอีกวะเนี่ย <laughs> ใครโทรมาไม่รู้นะคุณ เดี๋ยวผมค่อยเซ็นเซอร์ปิด ปิดไว้แล้วกันนะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์ใครโทรมาเหมือนกัน ก็นั่นแหละ ก็เรามาฟังเสียงรถคันนี้กันนะ เสียงแบบโคตรลั่นนะ อันนี้ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกว่าโควิด ซี เจ็ด นะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันถูกไหมนะ ก็คือรถมัน มันไม่ มันไม่ค่อยแพงมากก็เลยซื้อไอ้โควิด โควิด อะไรวะ เซงเวอะ ซินเว ประมาณนั้นแหละ เนี่ย คันนี้ คันนี้ เออ เป็นรถคอลเลกชันนะทุกคน สามารถ สามารถรับได้ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบหลาย หลายรุ่นเลยแหละที่มันอัปเดตเข้ามานะทุกคน แป๊บนะ ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง มันจะมีแบรนด์เชฟโรเลตแล้วก็อะไรวะ เคนยาไม่ไม่ใช่ มันเป็นแบรนด์แบรนด์อะไรไม่รู้อาจจะจำไม่ได้ละ ก็มีแฮมเมอร์ไอแฮมเมอร์นี้ทุกคนรู้จักแน่นอน แล้วก็ปอนปอนอ่ะปอนอะไรวะ <laughs> อ่านอังกฤษไม่ออกครับผม ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งอังกฤษ ส่วนภายในจะ วันนี้ไม่ได้แข่งนะทุกคนเพราะว่าเวลาแข่งมันไม่ค่อยได้เวลาเป๊ะเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวว่าไปตรงสะพานนะว่าศูนย์ถึงร้อยมันจะกี่วิกันเชียวนะ ไป เดี๋ยวไปตรงสะพานเลย โอเคทุกคน เกมมันค้างอีกแล้วนะ คือมันค้างบ้างมันเล่นได้บ้างค้างบ้างเล่นได้ค้างบ้างไง ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูความกระตุกมันนะ <laughs> ขอโทษด้วยที่คนดูอาจจะดูลำบากนิดหน่อยนะ โอ้ย เห็นปะ ค้างไปแล้วนะคุณก็คือ เครื่องผมมันจะชอบเป็นอย่างนี้นะคุณ ไม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ คือเครื่องผมมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ก็คือ เหมือน driving empire มันจะกินไอ้นี่ด้วยมั้งไอ้อะไรวะ แสงในจอมันสว่างไปปะวะ น่าจะใช่ น่าจะสว่างไป เอาจริงอีเวนต์ฮาโลวีนมันหมดตั้งแต่ไอ้เมื่อคืนแล้วแหละ ตอนนั้นผมนั่งฟาร์มไอ้คริสตัลไอ้ จะมาซื้อ ยู เอฟ โอ ผมยังไม่ได้ซื้อเลย เกมมาอัปเดตก่อน ไอ้ตอนนั้นเกมมันบอกว่ามันจะอัปเดตหนึ่งทุ่มนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมาอัปเดตเร็วจัง มาอัปเดตเมื่อวานอะ <laughs> มาอัปเดตโคตรเร็วเลย เอาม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 า เรามาทดสอบตัวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวแสงในจอน่าจะสว่างไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปรับนิดนึง ประมาณนี้ปะ เออ ประมาณนี้กำลังกำลังดีนะ โอเคมา เรา เราให้คนดูรับตะกันนะส่วนของร้อยนะ เราเดิมๆยังไม่ได้แต่งเลยนะ top speed ประมาณสามร้อยสามสิบนะ ก็ถือว่าไม่ได้แรงขนาดนั้น นะทุกคน เพราะว่าผมมีรถแบบขับถึงสี่ร้อยประมาณ คันสองคันนี่แหละจำจำไม่ได้ละ แล้วก็มันจะนี่อ่ะมัน มันจะมีแบรนด์ใหม่อ่ะ ใช่ป่ะ คือมันมีแจ้งเตือนอยู่ใน Roblox เลยนะก็คือ มันเหมือนจะมีอัปเดตอะไรนี่แหละ ประมาณวันอังคารอะวันอังคารที่สิบสอง มันเหมือนมีอัปเดตอะไรไม่รู้อะของมันอะ มันมันเขียนอยู่หน้า Roblox อะ จริงๆนะทุกคนมันเขียนอยู่หน้า Roblox โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแล้วเลยนะประมาณเจ็ดนาทีแล้ว <laughs> เจ็ดนาทีก็พอเหอะ <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนี้นะครับ ก็ ขี้เกียจพิมพ์นะ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสวัสดีบ๊ายบาย